เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามีรายงานมาว่า Luna Foundation กาบหรือ LFG ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่จัดการ UST Algorithm Stablecoin ได้เปิดตัวการตรวจสอบทางเทคนิคเพื่อให้ความโปร่งใสเต็มรูปแบบในสินทรัพย์และความพยายามในการแทนที่ TerraUSD ในเดือนพฤษภาคม LFG ตั้งเป้าที่จะตอบกับข้อกล่าวหาทั้งหมด ซึ่งรวมถึงการยักยอกเงินคนในวงการและการถือครองเงินในกระเป๋าอื่นๆ และการแช่แข็งเงินรายละเอียดอ้างว่า LFG และ TFL ใช้เงินเกือบ 3.4 พันล้านดอลลาร์เพื่อปกป้องหมุดของ UST โดยทาง Luna Foundation กาบได้ทวีตในวันที่ 16 พฤศจิกายนได้เปิดเผยรายละเอียดการตรวจสอบทางเทคนิคโดยบริษัทตรวจสอบบัญชีบุคคลที่ 3 ตามรายงานการตรวจสอบ LFG ใช้เงินเกือบ 2.8 พันล้านดอลลาร์ระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 พฤษภาคมเพื่อปกป้องหมุดของ TerraUSD ซึ่งรวมถึง 80,081 BTC และ 49.8 ล้านใน Stablecoin นอกจากนี้ Terraform Lab ยังใช้เงินไปอีก 613 ล้านดอลลาร์เพื่อปกป้องหมุด รายงานอ้างว่า LFG ใช้เงินทั้งหมดเพื่อป้องกันไม่ให้ UST สูญเสียหมุด โดยยอดเงินคงเหลือเป็นเพียงเงินเดียวที่เหลืออยู่ LFG เป็นผู้ถือครอง BTC รายใหญ่อันดับ 2 และวางแผนที่จะเพิ่ม Bitcoin สำรองเป็น 10,000 ล้านดอลลาร์ เสียดายที่มูลค่าเกือบ 2.5 พันล้านดอลลาร์ร่วงลงอย่างกระทันหันและล้มเหลวในการป้องกันหมุดของ UST ท่ามกลางความผันผวนอย่างรุนแรงของตลาดสร้างผลกระทบ 60 พันล้านดอลลาร์ต่อชีวิตนักลงทุนคริปโตทั่วโลกนอกจากนี้ Luna Foundation กาบยังมีเป้าหมายที่จะตอบข้อกล่าวหายืนยันว่าไม่มีการยักยอกเงินของ LFG ไปใช้เพื่อประโยชน์ของคนในวงใน หรือเก็บไว้ในกระเป๋าเงินลับๆอื่นนอกจากนี้ LFG ทั้งหมดจะถูกเก็บไว้ในกระเป๋าเงินที่โฮสต์เองและไม่ได้ย้ายตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคม do kwon ผู้ก่อตั้ง Terra อ้างว่ากรณี Terra นั้นแตกต่างจากการล้มเหลวของคริปโตอื่นๆ นอกจากนี้เขายังอ้างว่าความล้มเหลวของ FTX ซึ่งเป็นผู้ประกอบการใช้เงินของลูกค้าในทางที่ผิดเพื่อผลประโยชน์ของทางการเงิน บางคนเชื่อว่า LFG และ TFL จะต้องได้รับการตรวจสอบโดยบริษัทตรวจสอบบัญชีขนาดใหญ่ 4 แห่ง โดยพิจารณาจากขนาด โดยณเวลาปัจจุบันราคาของเหรียญ Luna Classic LUNC นั้นซื้อขายกันอยู่ที่ 0.00641401 ราคาบวกเพิ่มขึ้นมา 2.33% ราคาของเหรียญ USTC ซื้อขายกันอยู่ที่ 0.78437670 บาท ราคาของเหรียญ Luna ตัวใหม่หรือ Luna 2 นั้นซื้อขายกันที่ 60 บาท.0645 สตางค์และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ